มามุมนี้ก็มองเห็นพระอาทิตย์ ขึ้นตอนเช้าๆจ้ะ ตรงนี้เป็นบ่อหลังบ้าน โยมน้องชายติดหลังบ้านเลยจ้ะ มีเสียงนกกระเหว่าร้องด้วยจ้ะ กระเหว่าร้องที่ บ้านทับพริก ตำบลทับพริก อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วจ้ะ มุมตรงนี้มองเห็นพระอาทิตย์ ขึ้นสองดวงเลยจ้ะ ในสระน้ำดวงหนึ่งแล้วก็ ท้องฟ้า ดวงหนึ่งจ้ะ
แม่แล้วประตูมีให้ออกไม่ออก
ตรงนี้มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้น สองดวงเลยจ้ะ ในน้ำดวงหนึ่ง
ก็ฉันเช้าก่อนก็ได้ ค่อยออกไปไว้ แล้วเข้าบ้านมาทำไมเนี่ยฮะ พวกเรานี่เลย เข้าทางไหนเนี่ย ไป ออกไป